สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาพระพุทธศาสนาด้วยกันนะคะ ในเรื่องของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งจะมีอยู่ 3 วันด้วยกันนะคะ ที่เราจะคุยกันในวันนี้ ก็คือวันแรกก็คือวันเข้าพรรษานะคะ วันต่อมาก็คือวันออกพรรษา และวันที่ 3 ก็คือวันเทโวโรหณะนั่นเองนะคะ ซึ่ง 3 วันเนี้ยมีความเกี่ยวเนื่องกันนะคะ เอามาดูว่าเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ วันแรกวันเข้าพรรษานะคะ วันเข้าพรรษาหมายถึงวันที่พระสงฆ์นะคะตั้งใจจะอยู่ประจำวัดที่ใดที่หนึ่งนะคะ คือไม่ไปค้างที่อื่นนะคะ ในช่วงฤดูฝนเป็นเวลา 3 เดือนนะคะ ซึ่งจะตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน 8 ไปจนถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นะคะ ซึ่งวันเข้าพรรษาจะอยู่ถัดมาจากวันอาสาฬหบูชา 1 วันนะคะ ประวัติของการเข้าพรรษานะคะ ทำไมต้องมีการเข้าพรรษา เพราะว่าในสมัยพุทธกาลนะคะ มีพระสงฆ์จำนวนมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วทีนี้ปรากฏว่าพระสงฆ์บางรูปนะคะ ไม่ได้หยุดค้างอยู่ที่วัดนะคะ แต่ว่าจาริกไปที่อื่นนะคะ ทำให้ไปเหยียบย่ำข้าวกล้าของชาวนาเขาเสียหาย เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูฝนเนาะ เป็นช่วงหว่านกล้าอยู่นะคะ ทำให้ชาวนาเขาเดือดร้อนนะคะ เมื่อพระพุทธเจ้าท่านทรงทราบนะคะ จึงทรงบัญญัติให้พระสงฆ์อยู่ประจำที่ในช่วงฤดูฝนเป็นเวลา 3 เดือนนั่นเองนะคะ สิ่งที่ควรปฏิบัติในวันเข้าพรรษานะคะ มีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่นการทำบุญตักบาตรนะคะ ถือศีล ฟังธรรม งดเว้นอบายมุขต่างๆ งดเว้นการทำชั่วนะคะ แล้วก็ถวายผ้าอาบน้ำฝนเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้นะคะยังนิยมหล่อเทียนพรรษาขนาดใหญ่นะคะ เพื่อไปถวายวัดนะคะ ซึ่งในสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ ชาวบ้านเขาก็จะมารวมกันเพื่อที่จะหล่อเทียนต้นใหญ่ เพื่อที่จะเอาไปถวายให้พระภิกษุสงฆ์ได้ใช้อยู่ที่วัดนะคะ ทำให้ต่อมาเราเพิ่มนะคะ ก็คือมีการเพิ่มลวดลายให้วิจิตรให้สวยงามมากยิ่งขึ้นของเทียนพรรษานะคะ เป็นประเพณีมาในปัจจุบันก็คือประเพณีแห่เทียนพรรษานั่นเองนะคะ ดังในรูปนะคะ ก็คือวันออกพรรษานะคะ วันออกพรรษาหมายถึงวันที่ครบกำหนดการอยู่จำพรรษานะคะ ตลอดระยะเวลา 3 เดือนที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงบัญญัติไว้นะคะ ในวันออกพรรษานะคะ จะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นั่นเองนะคะ และในวันนี้จะเป็นวันที่มีการทำสังฆกรรมนะคะ อย่างหนึ่งก็คือเป็นวันที่มีการทำปวารณา การปวารณานะคะหมายถึงการว่ากล่าวตักเตือนกันได้ในหมู่พระภิกษุสงฆ์นะคะ ซึ่งเนื่องจากว่ามีพระภิกษุสงฆ์อยู่ด้วยกันจำนวนมากนะคะทำให้บางทีนะคะอาจจะเกิดการ ไม่เข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็บางรูปนะคะอาจจะเกิดการหย่อนพระวินัยนะคะทำให้พระพุทธเจ้าท่านทรงอนุญาตให้มีการปวารณาว่ากล่าวตักเตือนกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในวันออกพรรษาจึง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันมหาปวารณาก็ได้นะคะ ต่อมาก็คือวันเทโวโรหณะนะคะ ในวันเทโวโรหณะนะคะหมายถึงวันที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ เนื่องจากว่าพระพุทธเจ้านะคะ ทรงเสด็จไปโปรดพระมารดานะคะอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ และในวันนี้นะคะพระพุทธเจ้าท่านได้เสด็จลงมานะคะ ซึ่งจะตรงนะคะมักจะตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน 11นะคะหลังจากที่ออกพรรษานะคะ และในวันนี้นะคะเขาเชื่อว่ามีการเปิดโลกนะคะ ก็คือ โลกสวรรค์นะคะสามารถมองเห็นโลกมนุษย์ สามารถมองเห็นนรกนะคะโลกมนุษย์เองก็สามารถมองเห็นสวรรค์มองเห็นนรกได้เช่นเดียวกันนะคะทำให้3โลกภพภูมิ3ภพภูมินะคะเปิดสามารถมองเห็นซึ่งกันและกันนะคะพระพุทธเจ้าท่านเสด็จลงมาในวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ชาวบ้านชาวเมืองนะคะและพระภิกษุสงฆ์อยู่ต้อนรับเพื่อที่จะตักบาตรให้พระพุทธเจ้านะคะทำให้เป็นประเพณีสืบต่อมาในปัจจุบันนะคะก็คือมีการ ตักบาตรเทโวโรหณะนั่นเองนะคะซึ่งเรามักจะเรียกสั้นๆว่าเป็นการตักบาตรเทโวโรหณะหมายถึง เทวโลกนะคะก็คือการกลับมาจากเทวโลกเทวโลกก็คือที่อยู่ของเทวดานะคะ ซึ่งท่านได้ขึ้นไป บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะซึ่ง พระมารดาของพระพุทธเจ้าอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตนะคะแต่ว่าลงมาฟังธรรม อยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะเนื่องจากว่า ด้วยฤทธานุภาพของเทวดาที่มีแต่ละชั้นแตกต่างกันนะคะทำให้สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไม่สามารถขึ้นไปสวรรค์ที่สูงกว่าได้นะคะทำให้สวรรค์ที่อยู่สูงกว่าลงมาฟังธรรมที่อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเองนะคะ